สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมนี่คือ แนวทางฮานอยนะครับต้อนรับเดือนพฤศจิกายนนะครับซึ่งก็เป็นการ ลุ้นนะครับในส่วนของหวยรัฐบาลไทยด้วยเช่นกันนะครับ ก็ลงแนวทางไว้นะครับผมเพื่อมีพี่น้องสมาชิกนะครับยังติดตามหาแนวทางเสี่ยงโชคกันอยู่นะครับผมอ่ะ มาดูกันที่ผลงานนะครับส่งท้ายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับผมเป็นจังไดเนเกิดยังนาคละนะครับผมเป็นไดพ้องนะครับ มาดูกันนิดหนึ่งนะครับผม ผลทั้งสามรอบนะครับ รอบพิเศษสามตัวบนหนึ่งแปดสองนะครับสองตัวล่างเจ็ดแปดรอบธรรมดารอบปกตินะครับสามตัวบนสามสี่สาม สองตัวล่างหกแปด ปิดท้าย วี พี นะครับหกศูนย์หกนั่นคือสามตัวบนในส่วนของสี่เก้านั่นก็คือสองตัวล่างนะครับผมนั่นคือผลนะครับสำหรับวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับ ชุดจับสองตัวแปดสองสี่เจ็ดห้าหนึ่งสามนะครับผมมีชุดไหนเข้าบ้าง แปดสอง อยู่นี่นะครับ เจ็ดแปดนะครับผม สี่สามสามสี่นะครับ ศูนย์หกไม่มีสี่เก้าไม่มีนะวันนี้เข้าสามชุดเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับชุดจับสองตัวนะครับ ตัวเด่นห้าศูนย์สามนะครับผมมาสามกับศูนย์ สองรอบนะครับสามรอบธรรมดาศูนย์ วี ไอ พี นะครับผมชุดสองตัวนะครับสิบชุดหกแปดตรงๆนะครับตัวแรก ล่างนะครับรอบธรรมดานะครับผม แล้วก็ศูนย์หกนะครับเข้าหกศูนย์ตัวกลับนะครับผม อยู่นี่ นะครับ แล้วก็ในส่วนของสี่เก้านะครับเข้าเก้าสี่นะครับผม เก้าสี่ตัวกลับนะครับ สามชุดนะครับผมรอบธรรมดากับ วี ไอ พี นะครับนั่นคือผลงานส่งท้ายเดือนตุลาคมนะครับ เด้งไปนะครับผมมาเปิดหัวนะครับเดือนพฤศจิกายนกันนะครับผมเป็นยังไงบ้าง ชุดจับสองตัวเจ็ดหนึ่งสองห้าเก้าแปดหกนะครับ มาต่อกันที่ชุดสองตัวนะครับผมสิบชุดเหมือนเดิม อ้าวหกสองไปแล้ว หกสองไปแล้ว คู่หกหกสี่สี่หกหกสองหกสองพูดไปแล้วนะครับ นี่เป็นสองเจ็ดนะครับผม ผมขออนุญาตนะครับ เอาลิควิดมาแล้วขึ้นมาลงข้างล่าง ขออภัยด้วยนะครับผม ลิควิดอยู่ข้างล่างนะครับ เร็วขึ้นมากพี่น้องเอ้ย อันนี้ผม แก้ให้เห็นเลยนะครับ ดูคลิปให้ละเอียดให้จบด้วยนะครับผมใช้เวลาน้อยๆสี่สองสองเจ็ดนะครับ สิบชุดหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบนะเก้าหนึ่งเก้าสามนะครับ สองหกนะครับผมสี่แปดสี่หกสี่สองสองเจ็ดเก้าสี่เก้าเจ็ดปิดท้ายด้วยสองศูนย์ตัวเด่นนะครับก็จะเป็นในส่วนของ แปดศูนย์ห้านะซึ่งจะไปขัดกับชุดสองตัวนิดหนึ่งนะวันนี้ ก็ลองพิจารณาเทียบเคียงดูกันแล้วกันนะครับผมอ่ะ และนี่คือแนวทางนะครับสำหรับวันที่หนึ่งนะครับพฤศจิกายน ในส่วนของหวยประเพณีเวียดนามก็ลองพิจารณากันดูกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้องสมาชิกกดไลค์กดถูกใจขอให้มีโชคนะครับผมทั้งในส่วนของหวยไทย รัฐบาลแล้วก็ในส่วนของหวยประเพณีนะครับฮานอยเวียดนาม นะครับผมฝากไว้ประมาณนี้ก็แล้วกัน เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับ